โอ้ย คุณยาย สวัสดีจ้า คุณยาย ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
บ่กดไลค์กดแชร์แม่นผู้ใดดอก
ไม่อย่าวางซั่น
ฮ้อนเอา
คุณยายกำลังสิเฮ็ดส้มไปฝากลูกสาวว่าซั่น ลูกสาวอยู่เกาหลีว่าซั่นนะ คุณสิกินคุณนี่ล่ะติ
อย่าไปหาเว้า สิด่า
โอ้ย ห่อส้มบักใหญ่ไป ยังไม่ได้เนื้อเลย กินเนื้อได้นี่ ห่อซ้ำนี่แต่สิบ่แฮงดีใจ
ล้างมือก่อน
ขนาดเฮาให้หลายปานใดยังว่าสามห่อ 100 ปาดโธ่
โอ๊ย อันนั้นห่อทอขี้ตา
ทอขี้ตาสติไปเบิ่งส้มห่อละ 10 บาทเขาแน่
สองห่อ
หยิบใส่อิหยังก็บ่เต็ม
อันนี้ล่ะ
ห่วย มันก็แม่นล่ะจังใด เบิ่งดูนี่คุณยายคั้นส้มไว้กินว่าซั่น โอ้ย คุณยาย <laughs> นี่รถลูกชายเรา
ได้อันซี้นมาถุงหนึ่งก็เลยมา สิมาเฮ็ดหยังผัดกะเพรากะเพราก็บ่อยาก
ใส่ข้าวอยู่อะนะ คือบ่คือใส่ข้าวแท้
ใส่เลยเนาะ
แม่นบ่
ใส่หลายมันก็สิเหนียว
ระวังส้มโอนะ
อ๋อ โอสิ
ส้มเน่าแห้ง ส้ม เอาไป ไปฆ่าส้มเน่า โอ้ย เอาตำอันนี้มาสู่ยายกินว่าซั่น
ตำ
โอ้ ตำผลไม้รวมเนาะ
แซ่บเนาะ
ยายแสลมแซ่บคักแซ่บ ไปยายไปขุนกินได้ไปว่าซั่นว่าฮะ
ไปพุ่นแล้ววะ
ไปแล้วเด้ ยายสิแม่ว่า ข้อยกินบ่ได้ดอก ข้อยเผ็ดว่าซั่น นี่ล่ะมันแข็งแรงว่าซั่น มันแม่นอยู่บ่จ้อยว่าซั่น โอ้ย แซ่บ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 
สุกแล้วจะบายเข่าตัว
ตำแซ่บบ่แซ่บมันขึ้นนำปลาแดกพุ่นเด้อ แซ่บแซ่บจ้ะ
ตำผลไม้นี่
ตำผลไม้รวมเนาะ รวมบักม่วงเนาะ
มันผสมเท่านั้น มันบ่เข้ม ถ้าผสมเข้มเท่านั้น แม่ของมึงเอาสองหมกสามหมกบ่ บ่แห้งกว่า มึงว่าเอาไปยังกรอกกระเดียดแท้
เออ บอกอุ้ยบอกอยู่ว่ามึงเอาไปจ่อยว่าซั่น บ่แม่นเราเอาไปแห้งเลยบ่ บ่แม่นเราขนเอาไปแห้งบ่ สวรรค์ซ้อนซะดอก
แต่จะพูดหัวยายนี่
บ่ได้เอาเด้อ บ่ได้ขนเอาเด้อซั่นดอก
เฮ็ดมัน เจ้าสาวเขามาก็เบสุก อันว่าอันหมู่เจ้าสาว
หมู่เจ้าสาวถ่าย อย่าบอก ถ่ายยูทูบ เดี๋ยวเขาสิด่าเราสองคน แซ่บบ่ อ่ะ กินใส่กล่องดู เดี๋ยวหันหน้าไปใส่มันแซ่บกว่าแล้วน่ะ มันยังหวาน
มันนี้มันเช็ดหน้าตัว
สดคำใหญ่ๆ เนี่ย เออ
มันย่านเจ็บท้อง
ว่ามันสิไปเก็บท้องได้นี่ ยายก็กินหันใส่กล้องแน่
เครื่องบักม่วง
เออ
ฮ้อนหาหม่องสิอยู่ก็บ่มี เอ้ย อุกอัง
ติดแอร์ท่าแม่
ถืกเลขบัดนี้ก่อน
หนูสิติดอยู่
แม่น
บอกตังเมตังเมว่าสิมาเฮ็ดอันหม่องล้างถ้วยล้างจานให้อยู่ บักหล่ามาซื้อไม้แม่แอนเนี่ย แต่แม่แอนมีสังกะสีอยู่ซั่นดอก ครับ ว่าซั่น บ่มีหม่องล้างถ้วยไปล้างหั่น ป่าหญ้าแถวงูกัดเฮ็ดจั่งใดเนาะ
มันคือบ่มางานเขา
ไป <coughs> เขาสิเอาของ <coughs> เขาสิเอาของมื้อนี้
ไม่ใช่แล้ว
ฮะ
ไม่ใช่แล้ว มาซอยกันบ่เป็นดอก
เขาสิเอาของมื้อนี้ซั่น สดคำใหญ่ๆ แน่ <laughs> มันแซ่บอยู่ สดแนวหยัง แม่ข่อยดีเนี่ย ข่อยก็ด่า ด่าเอา ด่าเอา
ย่านเจ็บท้อง
สมัยแต่กี้เนาะ เฮาตำกับตุทีเนาะนาย ตำใส่บักเบน ตำแล้วก็ฟังนิยายไห้นำนิยายในรายการ บ่เสียมึงให้เป็นดาราไปบ่ดิ ตุทีหล่อ หล่อเฮา ตัวว่าได้สิพาไปเบิ่งดารา โอ้ย กินอีก อุตส่าห์เอามาให้กิน
เจ็บท้อง
ไม่เจ็บท้องหยัง หันหน้ามานี่ดูสิปิดกล้องนี่
อันใช่ไหม
เออ
ใช่ไหม